พออยู่หวาน
ถ้าเป็นมันว่าที่ได้เอาที่อายุมันหยอดไว้ให้
สามแปด
มันนั่นไอ้แหวนแม่เนาะ
อร่อยไหมคะ
สามแปดย่างสี่สิบปีนี้ก็สี่สิบเออปีนี้ก็สามเก้า
อร่อยไหมคะ ระวังโดนพริกนะ
แหวนทองขาวที่มันเป็นทองคำขาวนะแม่มันหนูรักแม่นะ นั่งอยู่โต๊ะ
มิลิน มิลิน
ห้างออกไปห้างออกไป
น้องมิลิน
โลกโต๊ะมันนั่งอยู่ร้อยออกไปร้อยออกไปห้างออกไป เมื่อคืนเมื่อคืน ว่าเคยเห็นหมา โอ้
<laughs> ทำอะไรกัน ไหนแอปเบลไงคะ ไหนแอปเบลก่อนสองมือ ช้อนวางก่อน แอปเบล ไหนไหนทำไง ไหนลืมยังว่าทำทำไง น้องมิลิน เอ้าทำไมทำตางั้นแต่แบบว่า เอา โยนลงไปทำไมคะ <laughs> ไหนใครจะไปกับป๊าป๊ายกมือขึ้น กินข้าวอีกไหม ไหนยิ้มหวานยัง ยิ้มหวาน <laughs> ไหนหนูอยู่ไหน
หนู
หนู ไหนป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ไหนแม่
แม่
ไหนตา
ตา
ไหนยาย
ยาย
ไหนย่า
ย่า
ไหนปู่ บ๊ายบายส่งจุ๊บยัง ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บยังไง หนมที่ไหนคะ
นี่ป้า
ร้านไหน
เจ็บ
ร้านไหน
เอาเจ็บ
ชื่อร้านอะไร
เอาพี่ ป๊าปี
ไปใส่รองเท้าไปรองเท้ามาป๊าป๊าพาไปลูก ตรงนี้ ตรงนี้
ไหน
นู่นไง ไปไปเอามาไป
แม่แม่ป๊าป๊า
ครับ
ป๊าป๊า
ครับ ไปไปเอามาลูกไปไปใส่รองเท้าด้วยเดี๋ยวไปร้านต่อยไปลูก ใช่ไหมคะ มาหยิบให้มาครับ มาใส่รองเท้าก่อนเร็ว เอาเร็วๆมาไหมป๊าเร็ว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  ไปไหม ไปไหมคะ
ไป
นะ
อย่าอย่า
มาเร็ว หนูจะไปซื้อขนมใช่ไหมคะ ใช่จ้า
จ้าจ้า
มาเดินมาหาป๊าป๊าสิเดินมาเลย มาเดินมา เดิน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 มาเร็ว มาจับมือปะจับมือปะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรถมา ไปเดินไป ค่อยๆเดินไปลูก น้องมิลิน ใช่ ไปเร็ว หนูจะกินขนมอะไรลูก ฮะ มาเดินไปเร็ว ไม่วิ่งไม่วิ่งเดี๋ยวล้ม อ่า ทุจ้ายังคะทุจ้าก่อนจ้า โอ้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 อันนี้ไม่อันนี้นะครับป้าดู อันนี้เอาอันเดียวลูกเฮ้ยหนูอันนี้หมากฝรั่งหนูกินไม่ได้หรอกอืมกินไม่ได้หรอก ไปเอาอันอื่นแล้ว อันนี้อันนี้ มานี่เรามานี่เร็ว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  อันนี้มา
นี่มันมีตรวจความดันด้วยนะ เดี๋ยวไปพร้อมกันเลยได้ไหม สี่สิบห้าสิบห้าสิบห้าบาทลูกมีลูกอมอันใช่ไหมหรือไม่ได้เอา
ไม่เอาครับ
ห้าสิบอ่ะ
อือ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะนายหันมาหาป๊าป๊า